ซึ่งต้องบอกว่าข่าวแรกค่ะคุณผู้ชมคะแม่ติดตามกันมาเกือบจะทุกวันค่ะเรื่องหมีควายนั่นเองคุณผู้ชมคะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะที่อยู่ณจุดนั้นช่วยกันทำงานตั้งแต่หามรุ่งหามค่ำจริงๆซึ่งต้องบอกว่าเราทุกคนเนี่ยก็ต้องเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่จุดนั้นจริงๆเลยนะคะคุณผู้ชมอ่ะมาดูข่าวแรกกันก่อนเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะติดตามกันต่อเลยต่อเนื่องกันทุกวันค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าหมีควายตอนนี้นะคะต้องมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาปิดล้อมป่าแล้วเพราะอะไรเขาถึงปิดล้อมป่า หมีควายค่ะได้มีการไปเขาเรียกว่าอะไรไปแหกกรงแล้วซึ่งกรงนั้นนะคือเจ้าหน้าที่เขาเอาผลไม้เอาอะไรต่างๆไปดักจับหมีไว้แต่หมีอย่างผู้ชมคะไปแหกกรงออกหมดเลยจนทำให้กรงเสียหายนะคะตอนนี้เองเจ้าหน้าที่ก็พร้อมแล้วนะคะที่จะปฏิบัติการติดตามแล้วก็ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าป่าเพื่อไปยิงยาสลบหมีตัวนั้นนั่นเองอ่ะคุณผู้ชมดูตามภาพหน่อยค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะคะคือสภาพของกรงดักจับหมีควายตามภาพเลยค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะคือเจ้าหน้าที่เองนะคะได้มีการนำกรงไปวางไว้ที่บริเวณป่าช้าหมู่ที่ 7 ตำบลสีชมพูอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นคุณผู้ชมหมีควายอ่ะ น้ำหนักถึง150กิโลกรัมเลยนะเขามีไอหมีควายอ่ะมันได้มีการใช้แขนมันอ่ะคือแหกกรงเหล็กเข้าไปเอาผลไม้ที่เจ้าหน้าที่เขาได้มีการวางดักเอาไว้จนทำให้กรงเหล็กตอนนี้นะคะได้รับความเสียหายเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นพอหมีควายได้ผลไม้ปุ๊บ หนีเข้าป่าไปเลยคุณผู้ชมคะ เป็นที่เรียบร้อยเลยส่วนการปฏิบัติการ ของการติดตามหมีควายในวันนี้นะคะทางด้านนายสุธรรมวงจันทร์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูเวียงในฐานะหัวหน้าชุดปฏิบัติการนะคะตอนนี้ก็ได้มีการนำกำลังเจ้าหน้าที่นะคะ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 8 ขอนแก่นซึ่งในวันนี้นะคะได้มีการเตรียมชุดยิงยาสลบและชุดคุ้มกันกระจายในพื้นที่ป่าดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งต้องบอกว่าเริ่มปฏิบัติการตั้งแต่ 7 โมงตรงเลยค่ะคุณผู้ชมนี่แหละนะคะทุกคนเนี่ยช่วยกันทำงานอย่างเต็มที่เลยนะคะเป็นกำลังใจให้จริงๆส่วนทางด้านนายสุธรรมวงจันทร์นะคะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูเวียง ท่านก็ได้บอกนะคะว่าซึ่งในวันนี้เองทางเจ้าหน้าที่นะคะจะได้มีการวางแผนชุดยิงยาสลบเข้าไปเคลียร์พื้นที่ในป่าซึ่งต้องบอกว่าเขาจะมีการวางแผนทั้งหมด3ชุด ชุดหนึ่งค่ะ จะแบ่งออกเป็น5คน โดยแต่ละชุดนะคะจะมีสัตวแพทย์ยิงยาสลบจำนวน2กระบอกแล้วก็จะมีสัตวแพทย์ยิงยาสลบอีก3กระบอกนะคะประจำจุดต่างๆในรอบป่าเลยแล้วเผื่อมีควายเนี่ยโผล่ออกมาปุ๊บ ก็จะเจอชุดเจ้าหน้าที่ทันทีเจ้าหน้าที่ก็ต้องเตรียมพร้อมค่ะยิงปุ๊บได้ทันทีเลยนะคะก็ต้องรอดูนะคะว่าจะได้ผลดังกล่าวที่เอ่ยมาหรือเปล่านะคะแต่ก็ต้องบอกเลยว่าขณะนี้เนี่ยยังอยู่ในระหว่างการปฏิบัติการอยู่ในเรื่องของการจับหมีกว่าหมีป่านะคะแต่ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ไม่มีการอนุญาตให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในป่าโดยเด็ดขาด นะคะบอกเลยติดตามข่าวที่บ้านติดตามข่าวได้ในทางโลกโซเชียล อย่านะคะอย่าเข้าไปก่อกวนหรือว่าอย่าเข้าไปแบบอยากดูอยากอะไรเฮ้ยตอนนี้เขาจับได้หรือยังใจเย็นๆค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็แบบแม่ กำลังอยู่ที่ในเรื่องของการวางแผนจะยิงยังไงแบบไหนทุกคนก็ต้องใช้สมาธิเราทุกคนที่อยู่ทางบ้านในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นของเราเนี่ยหรือพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆเราก็ต้องให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะขอให้จับหมีควายตัวนี้ได้แล้วก็นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติด้วยนะคะคุณผู้ชม มาต่อกันข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่ามีแก๊งแก๊งหนึ่ง